เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟรีเกิลและวันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifters ครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิว skin รถ Starlight ฮะนี่เลยผมซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ skin รถ Starlight คันนี้นะครับผมสีแดงไม่แรงได้ยังไงอ่ะดูดิโห skin แบบพุ่งออกเปิดกระบังลมในโตโอ้โหแสงสีเสียงจัดเต็มกระบวนท่า 374 คุณสมบัติพิเศษของรถคันนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับก็ลองใช้ดูเดี๋ยวเราก็ชินหลักๆเลยเนี่ยรถคันนี้เนี่ยมันแบบว่าในโตแบบระยะไกลนะในโตแบบไกลมากแต่ skill ก็ต้องติดก่อนแล้วเรียกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถ meta อีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่านอกจากมันจะแรงไม่พอมันยังใช้ในโตแบบระยะยาวได้อีกป่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปลง rank กันเลยดีกว่า rank ตอนนี้ผมโนวา3นะ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
มาครับผมเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกครับ Winter George ฮะดูโอ้โหมีแต่คนใช้ SISO นะมี Skywalker ด้วย SISO เนี่ยแบบโอ้โหทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆบอกแล้วมันรถดีนะครับผมไม่ใช่เครื่องปรุงนะรถดีก็คือแบบขับแรงอะไรอย่างเงี้ย ออกตัว Super Start มายังโดนนำอยู่แล้วมาปุ๊บ WC W W ไปเลยครับผมตอนออกตัวเนี่ยแบบว่าในตัวครั้งแรกเนี่ยมันจะให้ boost มาด้วยอันหนึ่งนะครับสำหรับรถStarlight โอ้โหดูดิ skin เป็นไงสีแดงไม่แรงได้ยังไงอ่ะที่หนึ่งแล้วอะ มาตรงนี้ครับผม CWW ใน rank ของผมตอนนี้ก็แบบว่าค่อนข้างที่จะตึงนะ คนขับก็แบบเก่งกันค่อนข้างที่จะเยอะนะรู้ลายรู้สนามกันค่อนข้างที่จะแบบเยอะแล้ว แล้วมาตรงนี้นี่เห็นไหมในโตระยะไกลCWW ช่วยเราไว้ CWW อีกครับผมไปครับวิ่งยาวๆครับวิ่งขับเพลินๆชิวๆดูรถดูนกดูไม้ แล้วมาตรงนี้โอ้ยโอ้โหตัดในโต ไม่ กด CWW ไม่ติดแล้วโดนแซงแล้วไงผมโดนพี่จีนแซงแล้ว โอ้โหแล้วได้แค่ CW อีก เลี้ยงบูทมาตรงนี้ต่อโอ้โหแล้วเสียอาการนะผมเสียอาการมากด ECU มามันโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วโอ้ข้างหลังก็มาอ้าวเขาชนไงเขาชนแต่ผมตามมาติดๆอะครับผมและในโตผมยาวในโตผมยาวมาตรงนี้ CWW แล้วแซงช่วงสุดท้ายอะครับผมนี่คือดอมโดมินิกโทเลโต้เลยเดอะฟาสส่งมาเอง ผมแซงพอวอลเกอร์โค้งสุดท้ายเป็นไงสุดยอดเลยรถคันนี้ในโตยาว รถในโตยาวก็ดีนะแต่แกมันก็แบบว่าทำให้เราแบบพลิกกลับมาแซงได้ในช่วงสุดท้ายไม่งั้นความเร็วเราตกนะเมื่อกี้แซงไม่ได้นะ มาต่อกันในด่านนี้ Endless หูด่านนี้ Endless เหรอผมไม่ได้ซ้อมรถแบบปกติเลยอะ ไม่รู้ว่าวิ่งยังไงนะปกติผมวิ่งแต่รถคาร์ทีนะ ไม่แน่ใจว่ารถปกตินี่วิ่งยังไงนะและด่านผมก็ลืมไม่ได้เล่นบ่อย CWW มา โดนนำอยู่ครับจังหวะนี้ โอ้กดในโตธรรมดาไปก่อน มันจะต้องใช้ในโตให้ครบ5ครั้งก่อนนะครับ รถคันนี้มันถึงจะปลดล็อกแบบ ในโตระยะยาวอะไรอย่างนี้นะครับผมมาถึงตรงนี้ครับผมกด ECU ไปเลยครับผม Super Overdrift มาอีกหนึ่งทีนี่ในโตระยะยาวเห็นไหม ความเร็วไม่ตก แล้วมาตรงนี้ CWW ใช่เปล่าเนี่ยใช่ลายเปล่าเนี่ยไม่ใช่แล้วบะแมนแล้ว ไม่ใช่ลายแล้วเฮ้ยมันต้องไปทางขวาอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ผมไปผิด โอ้โห ผมลืมผมไปผิดฝั่งโอ้โหแล้วโดนแซงไป2คันน่ะ ตายแล้วนี้ตามได้ไหมเนี่ย ไปต่อครับผม CW ครับ กดในโตมาในโตระยะยาวแล้วผมล่วงลงมาอะไรครับเนี่ย ขับอะไรครับเนี่ย มา CWW ใกล้ถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับผมโค้งสุดท้ายแล้ว CWW มาแล้วผมแซงกด ECU พุ่งด้วยแล้วเขาก็กดด้วยแต่ผมที่หนึ่งไงผมเข้าวงในฝ่าวงล้อมทะลุวงกลางสั่งกับข้าวที่วงในต่อหิวอะไร รถสีแดงอะมันแรงบอกแล้ว เรามาต่อกันที่ด่านต่อไปครับ Magic Music City ด่านนี้ก็แบบว่านะด่าน3ดาวด่านนี้ชินแล้วครับผม ขับ รถคันไหนลายมันก็คล้ายๆกันนะอยู่ที่ว่าเราจะแบบปรับเปลี่ยนมันยังไงในคุณสมบัติของรถคันนี้เดี๋ยวผมก็เนี่ยมันจะได้เปรียบตรงนี้นิดนึงก็คือ ในโตมันจะยาวกว่าเดิมนะครับแต่รอบแรกไม่นับนะเนี่ยมันไม่ยาวเพราะว่า skill เรายังไม่ปลดล็อกครับผมมันต้องใช้ครบ3ครั้งก่อน ดูจากด้านซ้ายบนครับมันจะมีบอกเห็นไหมเหลือ1แล้วเนี่ยผมใช้อีกทีหนึ่งก็ จะปลดล็อกเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ในโตจะยาวแล้วปีกมันจะขยายพร้อมที่จะบินแล้วรถผมรถหรือนกครับเนี่ย CWW ตัดในโต CW จริงๆเราไม่ต้องตัดในโตก็ได้นะ ในโตมาระยะยาวเราก็เลี้ยงบูตต่อเนื่องมาได้เลยก็ได้นะ CWW ต่อครับผมในโตยาวครับ CWW มา ด่านนี้ก็ได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าเนี่ยมันมีช่วงที่มันขาดเนี่ยอย่างตรงเนี้ยครับผม ในโตมันแบบขาดช่วงใช่ไหมเราก็เลี้ยงบูทมาเลยตรงนี้ WCWW Super Overdrift ตีนไก่ไม่ติดแต่รถยังไปอยู่ ตรงนี้ตันในโต CWW สวยงามครับผมนำห่างๆ ประมาณช่วงหนึ่งโค้ง มาตรงนี้ CW เดี๋ยวผมลองไม่เลี้ยงบูทดิ ได้ไปต่อไม่รอแล้วนะ เลี้ยงบูทได้ต่อครับแล้วรถคันนี้มันเลี้ยงบูทดีด้วยนะรถ Starlight เลี้ยงบูทได้นานกว่าเดิมด้วยโอเคเข้าที่หนึ่งอะครับ Magic Music City ขับมันนะด่านนี้รถคันนี้ก็ขับมันด้วยผม รู้สึกเริ่มชอบแล้ว รู้สึกเริ่มชอบรถคันนี้ เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับผมนั่นก็คือด่านเพนกวิน ด่านเพนกวินสำหรับ Starlight นี่ก็ดีนะ ในตัวระยะไกลมันหลายโค้งนะครับที่แบบว่า มันแบบว่าใช้ระยะทางค่อนข้างที่จะไกลในโตเราก็แบบไม่ต้องเปลืองด้วย CWW มาแล้วผมโดนนำไง แล้วผมกด ECU ไปก่อนแล้วจ้า อย่าให้นำดินำแล้วห่างนะนำแล้วหายนะบอกก่อน CWW มีผีเสื้อบินตามด้วยครับผม นี่กดครั้งที่5โอเคติดแล้วรถไหลนิดนึง อุ้ย boost หลุดเหรอ boost หลุดโอ้โห CWW มา Heavy Braking Dip CWW มาตรงนี้ CWW มาครับผม สวยงามตรงนี้ตัดในโตไปเลยนี่มันจะระยะยาวนะเห็นไหมในโตมันจะยาว ยาวประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วเรามากด CWW ตรงนี้แทน Heavy Brake CWW โอ้ดิบเลี้ยงบูทมา โอ้โหได้แค่ CW ตัดในโตไม่ติด มาตรงนี้กด ECU ไปเลยครับผมเพนกวินใส่แว่นครับเฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวแก้ว CWW มาอีก Heavy Brake CWW skin มันสวยเนี่ยสีแดงนะ ผมรู้สึกชอบนะคันนี้ มันไม่ค่อยมีรถสีแดงมากเท่าไหร่นะในเกมนี้ รถสีแดง ล่าสุดก็ไม่รู้คันไหนจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็น Hades มั้ง King Hades อะไรพวกนี้มั้ง สีแดงอันนี้แบบแดงแบบแดงแป๊ดแดงจ๋า <laughs> แดงจัด โอ้โหไงในโตทีเดียวเข้าเส้นชัยไปเลย1นาที37วิครับไปพลาดนิดนึงนะมีช่วงพลาดอยู่ไม่ได้ทำลายสถิติโอ้โหเข้ากันมาเต็มเลยอย่างตึงอ่ะ มาต่อกันในด่านต่อไปครับ Winter Game ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ เดี๋ยวว่าจะหาเวลาซ้อมอยู่ ด่านนี้ก็ส่วนมากเขาก็จะใช้รถคลาส T นะครับผม รถคลาส T เข้ามาขับแล้วผมไปฝึกรถคลาส T มา ไม่ได้ฝึกรถคลาส A เลย แต่ก็พอแบบจะจำลายได้อยู่นิดหน่อยนะ จำลายได้อยู่นิดหน่อยแล้วโดนแซงไปแล้วครับจังหวะนี้มา แซงคืน CWW แต่เบรกนิดนึงโอ้โหชนครับผม โอ้โหรถไหล มันยังไงวะเนี่ย CWW มา ผมต้องใช้ในโตอีกอันหนึ่งโอเค ทักษะติดแล้วครับผม ในโตระยะยาวครับมาแล้วฮะ มา CW โอ้โห กด CWW ไม่ติด ต้องมากดแก้ตรงนี้ CWW ในโตผมระยะไกลอะครับ โอ้โห กดไม่ติดอีกแกอะไรวะเนี่ย ผมตัดในโตไปเลยแล้วกัน CWW มา มีความเร็วยาวครับผมยาวครับคือถ้าเราแบบว่าแตะดิฟ เมื่อไหร่เนี่ย ความระยะยาวในโตของมันเนี่ยมันก็จะหมดลงนะครับกด ECU ไปเลยตรงนี้ CWW มา ไม่รู้จะกดตรงไหนนะมีให้กดตรงทางตะเกียแหละทางเดียว ด่านนี้นะครับดูดิมันยาวมันก็เลยแบบ มันกะจังหวะไม่ถูกอะตะเกีย มันยาวเกิน ต้องตัดในโตทิ้งนะครับถ้ามันยาวขนาดนี้โอ้โหชนตามยับ ตามยับเลย มางี้ CWW มา บูท CWW สวยงาม CWW ต่อครับ มาจังหวะตรงนี้ CWW แท่นมาผมไม่ดิฟแล้วกันนี่ยาวไปเลยครับยาวเข้าเส้นชัยไปเลยในโตมาระยะยาวไงอุ้ยแล้วทำลายสถิติด้วย ไม่ค่อยได้เล่นในแรงด้วยนะ มีซ้อมตรงอื่นบ้างนิดๆหน่อยๆด่านนี้ เรามาต่อกันในด่านสุดท้ายของวันนี้ครับผมนั่นก็คือด่าน Epic Legend Epic Legend ก็เล่นได้อีกคันนี้ Starlight นะเดี๋ยวเล่นให้ดูเลย ในตัวระยะยาวเนี่ยมันแบบมีประโยชน์มากเลยนะ มันระยะยาวไม่พอคันนี้มันแบบ skill มันเยอะด้วยเยอะไม่พอมันแรงอีกต่างหากนี่ครับผม WCW ไปเลยครับผมช่วงแรก WCW อีก กด ECU มาครับตรงนี้แล้วก็ทำ CWW ความเร็วรถค่อนข้างที่จะดีครับ CWW มา CWW ไปอีก Heavy Brake CWW มาตรงนี้ WCWW ครับ วิ่งยาวๆจ้าอุ้ยโอ้โหชนขอบนิดนึง ตาในโต CWW นี่ตรงนี้ก็แบบ ระยะไกลได้เห็นไหมนี่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ กดในโตอีกทีหนึ่งนะ นี่ก็ระยะยาวครับผมไปเลยเลี้ยงบูทมาอีก CWW Heavy Brake CWW มา CWW วิ่งยาวๆครับโหนำห่างๆครับด่านนี้ แบบมันชินแล้วไงผมเล่นจนชินและด่านใหม่ๆผมยังไม่ค่อยเก่งเลยเพราะไม่ค่อยได้ซ้อมนะ CWW ไปเลย แล้วมาโค้งตรงนี้จุ่มเลย โอ้จนขอบ โอ้เกือบโอ้แล้วจะเกือบจะทำลายสถิติอยู่แล้วเมื่อตะกี้ วิ่งอย่างชิวเลยโอ้โหห่างตั้ง2 วิไอ้ตรงตะกี้นี่แบบ นะ เสียหายหลายล้านนะบอกเลยโค้งตะกี้ เซ็งเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวรถ Starlight skin สีแดงคันนี้เลยนะครับผมก็ยังขับสนุกเหมือนเดิมนะคันนี้ Starlight ก็ไปได้หลายสนามมากๆ ไปได้แทบทุกสนามเลยความเร็วก็เร็วด้วยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่ม sub ไว้ด้วยนะเผื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะไม่พลาดก่อนคนอื่นเลย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ